สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ วันนี้มารีวิวมีดนะครับจากบริษัทหรือว่าดีไซเนอร์ก็คือ BASTILNELLI Knives นะครับ Creation รุ่น Alpha 1 นะครับ Dark Stonewashed ตัวนี้น่าจะเป็นการร่วมมือกันระหว่าง Fred Mastro กับ BASTILNELLI Knives นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นมีดที่ผมยืมมานะครับ Mr. K เป็นเจ้าของมีดเล่มนี้นะครับ รหัส product number คือ BAS นะครับ 243 นะครับ BAS 243 นะครับ ราคาจำหน่ายผมไม่แน่ใจว่าในไทยเนี่ยร้านต่างๆนะครับนำมาจำหน่ายกันเท่าไหร่KitOnlineKnife นะครับอาจจะมีแล้วก็มีดเล่มนี้ไม่มีคู่มืออะไรมานะครับ เพราะว่ากล่องเขาอาจจะเป็นกล่องที่ใส่ส่งมาให้ผมรีวิวเท่านั้นนะครับ เดิมทีอาจจะมี คู่มือและรายละเอียดของมีดเล่มนี้อยู่ด้วยนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โดยดีไซเนอร์ที่เป็นคนดีไซน์มีดเล่มนี้นะครับ ก็จะเป็น คุณอะไรนะครับ คุณบาสเตียนนะครับบาสเตียน คือชื่อจริงๆเนี่ยคนไทยจะเรียกเขาว่าบาสเตียนนะครับ BASTIEN นะครับบาสเตียนโคฟส์นะครับ แต่ว่าถ้าอ่านเป็นฝรั่งเศสจริงๆเนี่ยชื่อเขาอ่านว่าบาสเตียนนะครับบาสเตียนโคฟส์นะครับ ก็คือคำว่า cove เนี่ยภาษาฝรั่งเศสเนี่ยออกเสียงว่า gove นะครับเพราะว่าตัว C นะครับตัว C ส่วนบาสเตียนเนี่ย TIEN เนี่ยมันอ่านว่า Bastion นะครับเหมือนบาสติอองนะครับ Bastion เป็นชาวฝรั่งเศสนะครับเป็น French knife designer แล้วก็ knife maker นะครับ ตัวมีดเนี่ยดีไซน์โดย Bastion นะครับ Goves นะครับหรือว่า BASTILNELLI Creation คือเป็นชื่อยี่ห้อเขาอะนะ แล้วก็ถูกผลิตนะครับดีไซน์โดย Bastion Clove นะครับแต่ว่าผลิตโดย Lion Steel นะครับในอิตาลีนะครับคือคนฝรั่งเศสเป็นคนดีไซน์ แต่ว่าผลิตเนี่ยผลิตในอิตาลีโดยมีดเล่มนี้เขาก็จะมีลักษณะหน้าตาโดดเด่นอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาน่าสนใจแล้วเขาโดดเด่นอะไรยังไงนะครับ ตัวสเกลที่มีเนี่ยก็เป็นวัสดุที่เรียกว่า G10 นะครับ ซึ่ง G10 เองคืออะไร G10 เองคือตัววัสดุสังเคราะห์นะครับที่มีการใช้เส้นใยนะครับ ผสมลงไปในเนื้อวัสดุประสาน แล้วก็ใช้กรรมวิธีบีบอัดด้วยแรงดันนะครับทำให้เกิดการฟอร์มตัวกันขึ้น แล้วเกิดความแข็งนะครับ เป็นรูปร่างต่างๆ จากนั้นก็ใช้เครื่องจักรนะครับ กัดกลึงหรือ CNC ตัดขึ้นมาให้มันเป็นลักษณะนี้นะครับ ซึ่งสเกลของด้ามมีดเล่มนี้ หรือว่าตัวด้าม grip นะครับ ด้านนอกเนี่ยจะเห็นว่าฝั่งหนึ่งจะเป็น G10 สีดำนะครับ แบบนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งของมีดจะเป็นไทเทเนียมอลลอยนะครับ ซึ่งก็จะมีการทำผิวเป็น tumble finish หรือว่า stone wash นะครับ ซึ่งลักษณะของผิวเขาจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นรอยขีดข่วนรอยขีดข่วนกระจายกระจายอยู่ทั่วเลยทั้งตรงบริเวณคลิปแล้วก็ตรงบริเวณ frame แล้วก็ใบมีดด้วย ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้มีดเนี่ยดูมีความดิบนะครับ ความ tactical ความเถื่อนขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นดีไซน์ของเขาที่ต้องการเจตนาออกมาให้เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนลายกันลื่นบริเวณ grip หรือว่า slab ด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นลักษณะคือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ แก้ไขจัตุรัสแล้วก็จะมีร่องลงไปนะ ซึ่งร่องพวกนี้ก็จะทำหน้าที่เป็น texture ที่เราสัมผัสแล้วมันจะรู้สึกสะดุดมือนะครับทำให้จับ grip ได้ดีขึ้น สังเกตดูบริเวณด้านข้าง grip แบบนี้นะครับ เราจะเห็นว่าตรงกลางสัน grip เนี่ยมันจะมีความนูนขึ้นมาตรงกลาง แล้วก็จะมีความโค้งลงไปด้านข้างนะครับ ประกอบกับด้านข้างตรงนี้ก็จะมีการเซาะร่องไว้รอบเลย คือเป็นการ limit จำกัดดีไซน์ว่าให้รู้สึกว่ามันเป็นขอบเขตแบบนี้นะครับ ซึ่งลายแบบนี้ก็จะดู ตรงไปตรงมาดีนะครับ ดีไซน์ก็จะดูแบบจะเรียกว่าถึกหรือจะเรียกว่าทึ่มก็ได้นะ หมายถึงว่า ดูตรงๆ ดูกระด้างกระด้างนะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นความตั้งใจเลย เพราะว่ามีดเล่มนี้มันเป็นมีดใช้งานยุทธวิธี tactical นะครับ มันก็เลยออกแบบมาไม่ให้ดูหวือหวามากเกินไปนะครับ ท้ายจะมีรู lanyard นะครับ สามารถจะร้อยสาย หรือว่าสายคล้องหรือว่าร้อย bead ต่างๆนะให้มันดูสวยงามได้นะครับ แล้วก็บริเวณตรง ท้ายด้านข้างมีดตรงนี้จะมีตุ่มขึ้นมา ซึ่งอันนี้คือออกแบบมาใช้งานด้านยุทธวิธีคือใช้เป็นอุปกรณ์ทุบกระจกนะกระจกรถกระจกหน้าต่างนะครับ ซึ่งตรงตุ่มตรงปลายตรงนี้นะครับ ผลิตด้วยทังสเตนคาร์ไบด์ตรงบริเวณปลายตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น วัสดุโลหะประเภทอลูมิเนียมหรือสแตนเลสอีกทีหนึ่ง ก็ทำหน้าที่เป็นตัวยึดคลิป Pocket Clip ไปด้วยนะครับ แล้วคลิปเองก็เป็นแบบ Deep Carry นะครับ ซึ่งขอบของคลิปเนี่ยอยู่สูงเกือบจะเสมอตัวท้ายแบบนี้เลยนะทำให้เวลาพกเนี่ยมีดก็สามารถจะจมลงไปในกระเป๋ากางเกงนะครับ ขนาดนี้ได้เลยนะ ก็เรียกว่าพกได้ลึกมากนะครับ ซ่อนได้เนียนมากๆ โผล่มาแค่คลิปแค่นี้นะครับ แล้วก็บังแค่นี้เลยนะครับ ก็ ดีดีนะครับสำหรับใครที่ชอบพก Deep Carry ส่วนอของฮาร์ดแวร์ทั้งหมดที่มีก็จะเป็นสีดำนะครับ ก็คือใช้กรรมวิธีทำผิวให้มันเกิดการ เคลือบไว้ด้านนอกทำให้มันไม่รู้สึกว่ามันสะดุดตามากนัก แล้วก็ตัว spacer ข้างในตรงนี้นะครับ ที่เห็นเนี่ยจะเป็นโลหะเหมือนกัน ซึ่งอันนี้ก็ผมเท่าที่ผมดูน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ หรือไม่ก็เป็นสแตนเลสที่ทำ sandblast มา จะมีลายกันลื่นตรงท้ายแบบนี้ด้วยทำให้มีดนี้ก็คือมีความแข็งแรงก็คือตัว spacer หรือตัว stand off นี้มันอยู่ครึ่งหนึ่งของด้ามเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มน้ำหนักให้มีดด้วยนะครับ ให้มีดรู้สึกว่านิ่งเสถียรขึ้น ส่วนระบบล็อกแล้วก็ระบบช่วยกางในมีดเล่มนี้คือใช้ cross stud หรือ thumb stud นะครับ เป็น stud ที่อยู่ทั้งด้านขวา นะครับฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายของมีดนะครับ คือคนถนัดขวาก็สามารถจะใช้นิ้วนะครับ สะกิดแล้วกางใบมีดออกมาได้นะทำให้มีดเนี่ยมีลักษณะก็คือเป็น ใช้การเปิดรวดเร็วได้นะครับ ไม่ต้องใช้ 2 มือในการหยิบขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัวมีดเองก็จะเป็นลักษณะที่มาแบบ จะเห็นว่าด้ามมันจะโค้งๆหน่อยนะครับ ข้างหลังเนี่ยเห็นไหม โค้งแบบนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงว่ามันทำไมถึงออกแบบโค้งอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ระบบล็อกของมีดเล่มนี้ก็คือเป็น RIL หรือว่า Reef Integral Lock นะครับ ซึ่งบางคนจะนิยมเรียกติดปากกันว่าเป็น frame lock นะครับ คือใช้ frame มีดที่มีเนี่ยเป็น tension นะครับ คือดันใต้บริเวณโคนใบมีดค้ำไว้แบบนี้นะครับ จะเห็นว่าลักษณะล็อกของเขาก็จะมีการดันของตัวล็อกนะครับเข้าไปแบบนี้นะครับ ขวางบริเวณใต้โคนใบมีดแล้วก็จะไม่มีอาการโยกอะไรเลยนะครับ blade play ไม่มีเลยนะครับ ทั้ง up side นะครับ ทั้ง up down แล้วก็ sideway ไม่มีนะครับ ส่วนตัวล็อกนี้ก็จะมีการบากนะครับ ลดน้ำหนักไว้แบบนี้นะครับ ก็จะเห็นข้างในว่า Lion Steel Italy นะครับ M390 ก็คือเป็นบริษัทที่ผลิตนะครับ โรงงานผลิตคือ Lion Steel นะครับ ในประเทศอิตาลี แล้วก็โลหะที่ใช้คือ Bohler M390 หรือ Bohler M390 นะครับ อยู่ข้างในแบบนี้นะครับ คิดว่าคงเห็นกันนะครับ โอเค ส่วน ergonomic นะครับ การจับถือดีไซน์นะครับ ของมีดเล่มนี้ก็คือหลักๆ คือออกแบบมาเป็น utility เป็น everyday carry utility คือพกพาใช้งานทั่วไปนะครับ แล้วก็ everyday carry คือ EDC คือพกพาใช้งานชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่งเล่มนี้ก็นอกจากจะเป็นลักษณะนั้นแล้วเนี่ยยังออกแบบมาให้เป็น tactical เป็น self defense เป็นอะไรได้ด้วยนะ เพราะว่าลักษณะของด้ามเขาคือจับถนัดมากเลยนะครับ เพราะว่าการออกแบบดีไซน์ที่มีการยก บริเวณ grip ขึ้นสูงจากบริเวณที่เป็น spine หรือว่าสันมีดด้านบนนะครับทำให้เวลาเราจับเนี่ย นิ้วโป้งเราจะวางเป็นในตำแหน่งที่มันเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ แล้วก็feeling ในการจับถือดีมากๆเลย ผมไม่เคยจับมีด ยี่ห้อนี้เยอะเท่าไหร่นะ มีอยู่แค่บางตัวนะครับ แต่จับแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเออเป็นมีดที่ feeling ดีมากๆนะครับ ทั้งการจับถือในลักษณะที่ปกติแบบนี้คือกำแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า hammer grip นะครับ คือใช้เหมือนตีค้อนอย่างเงี้ยจับค้อนเขาจะ grip แบบนี้นะครับ แล้วก็จับแบบนี้เขาจะเรียกอะไรนะ Filipino grip หรือว่าจะเรียกว่า เขาเรียกอะไร sword grip จับดาบจับอะไรผมไม่แน่ใจนะว่าจะเรียกถูกหรือเปล่า แต่ว่าการจับแบบนี้ก็จับได้ดีนะครับ ความรู้สึกได้ดี หรือว่าการจับแบบลักษณะ ใช้นิ้วโป้งวางพักด้านบน spine ซึ่งก็จะมีร่องระบายความชื้นกับร่องกันลื่นนะครับมาด้วยนะ เพราะว่าด้านบนมันเป็นช่องที่เปิดกว้างแบบนี้ทำให้จับแล้วรู้สึกว่ามัน ไม่ร้อนมือจนเกินไปนะครับ ส่วนด้าน spine ตรงนี้จะเห็นว่ามีการทำ crown มาคือทำโค้งๆมาด้วยนะ ไม่ได้ทำแค่เซาะร่องเฉยๆนะครับ จะลองซูมให้ดูจะเห็นนะครับว่ามันทำเก็บโค้งมาด้วยนะ ซึ่งก็ดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นมีดที่ผลิตในอิตาลีก็ใส่ใจในการผลิต ส่วน stud เนี่ยก็จะเป็นโลหะขวาง มีขนาดเท่ากันทั้งสองฝั่งนะครับ แบบนี้ ข้างใบมีดจะมีโลโก้นะครับ Bastinelli นะครับ ก็คือเป็นรอย scratch นะครับ 4 รอยด้วยกันก็คือเป็นเหมือนเป็น trademark เขานะครับ เป็นเหมือนเป็นกรงเล็บรอยขูด4รอย ก็จะเป็นกรงเล็บสัตว์หรือว่าเป็นอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนใบมีดอันนี้ก็จะเป็นทรง Drop point นะครับ แต่มีการ modify ใบมีดต่างจาก drop point ทั่วๆไปที่เราคุ้นเคยกันบ่อยๆ drop point ทั่วๆไปมันก็จะเป็นประมาณหน้าตาประมาณอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่นี้มีการดัดแปลง อันนี้คือ Spyderco Tenacious นะครับ Lightweight เป็น CPM S35VN นะครับ รีวิวไว้แล้วด้วยนะ ถ้ายังไงก็ไปดูใน playlist Spyderco หรือว่าลองคลิกเข้าไปตรงนี้ ถ้าผมไม่ลืม insert card ไว้นะครับ คลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลย โอเคนะครับ ตัวมีดเองก็ ด้านบนเนี่ยจะมีการทำ swedge นะครับ ก็คือลดบริเวณความหนาบริเวณกึ่งกลางสันมีดตรงนี้นะครับ ลง ให้มันเพรียวทำให้มีดเนี่ยมีประสิทธิภาพดีขึ้นในการแทงผ่าน เพราะว่าสันมีดตรงด้านบนเนี่ยมันจำเป็นต่อการใช้งานเพราะมันต้องแข็งแรงนะครับ แต่เขาทำความหนาให้มันบางลงเนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพในการ บางเวลาแทงเข้าไปในวัตถุที่มีความหนาแน่นหรือเหนียวเนี่ยมันก็ทำให้แทงได้ง่ายขึ้นนะครับเหมือนมีดมันแหลมขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนการ grinding หรือการขัดคมใบมีดเล่มนี้ก็คือใช้เป็น high flat grind หรือเป็น full flat grind ก็ได้นะ เพราะว่าขัดคมขึ้นมาถึงด้านบน ถ้าไม่มีการทำ swedge ด้านบนนะครับ หรือเป็นการลดน้ำหนัก หรือว่าลดเนื้อโลหะตรงนี้ให้บางลงเนี่ย grinding ก็คือขึ้นมาถึงบนสุดบนสันมีดเลยก็ทำให้ มีดเล่มนี้ก็มีประสิทธิภาพในการแทงสไลด์นะครับ ตัดหั่นได้ดีด้วย เพราะว่า flat grind หรือ full flat grind high flat grind เนี่ยมันก็เป็นด้านข้างที่แบนราบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ finishing ผิวก็ใช้กรรมวิธีคือเป็นสีดำนะครับ black แล้วก็ทำ stone wash ก็คือทำให้มีดมันดู use มาแล้วนะครับอีกทีหนึ่ง ส่วนอย่างอื่นก็จะมีเรื่องของ recurve ด้านล่างนะครับตรงนี้ซึ่งเล่มนี้ก็ดีไซน์ออกมาคือด้านตรงส่วนด้านหน้าประมาณ2ส่วน3ของใบมีดเนี่ยใช้เป็นลักษณะคือเป็น belly ขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างบริเวณใกล้ๆกับด้าน grip เนี่ยจะทำเป็นลักษณะคือ recurve คือเว้าขึ้นไป ซึ่งตรงนี้เนี่ยนอกจากทำให้มีดนี้มีหน้าตาดีไซน์ที่ดูต่างออกไปจากมีดทั่วๆไปที่เราเห็นบ่อยๆแล้วนะครับ ก็ยังทำให้มีดเล่มนี้มีประสิทธิภาพในการใช้ carve นะใช้เหลา จับเป็นมีดเหลาแบบเหลาไม้เหลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับได้ด้วยเพราะว่าบริเวณ curve ตรงนี้มันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการจิกลงไปในเนื้อไม้หรือว่าเนื้อวัสดุที่เราต้องการตัดนะครับตัดเชือกอะไรเงี้ยก็ใช้แบบ ส่วนพอชั่นตรงนี้นะครับในการเฉือนตัดหั่นแบบตัดให้มันขาดนะครับ ส่วนด้านนี้ก็ใช้เป็นการเฉือนทั่วๆไป ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัว pivot screw ก็จะเป็นลักษณะเป็นดีไซน์แบบนี้นะครับ แล้วก็ล็อกนะครับแบบนี้นะ ส่วนด้านนี้ก็จะมีโลโก้นะครับอยู่ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นโลโก้ดีไซน์ของ Fed Mastro หรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจ ซึ่งอาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นคนที่ collaborate กับแบรนด์นะครับ แล้วก็ชื่อรุ่นคือ Alpha 1 ก็คือเป็นชื่อรุ่นตรงนี้นะครับ ส่วนตัวผมเองผมรู้สึกว่ามีดเล่มนี้ก็มีหน้าตาที่ดูเป็นเอกลักษณ์ดีนะครับ ดูแบบเก๋ดีนะ เห็นใบมีดเขาใน community นะครับ ก็รู้สึกเลยว่ามันเป็นมีดที่เท่มากอีกตัวหนึ่งนะครับ ดูแบบ คือจะบอกว่ายังไงดี จะบอกว่าเป็นมีดที่ดู tactical จัดๆจ๋าๆเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะดูว่าเป็นมีดที่หน้าตาเหมือนเป็นกึ่งๆมีด custom เลยก็ได้นะครับ ส่วนการใช้งานนะครับที่เจอนะครับก็คือเนื่องจากตัวมีดมันเป็น RIL นะครับ Rear Integral Lock เนี่ย ผมเจอว่าถ้าเกิดเราจับกำลักษณะนี้นะครับ แน่นๆ บีบตัวล็อกแบบนี้ไว้แล้วเราดันเปิด มันจะเปิดไม่ออกนะ มัน แข็ง ไม่ออกเลยนะครับ ต้องจับกำบริเวณตรงนี้นะอย่าไปกดตรงคลิป คลิปนี้มันกดตรงนี้พอดีนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นอุปสรรคในการเปิด แต่ถ้าเราจับบริเวณตรงนี้เราใช้นิ้วชูดออกนะครับ มันก็จะออกเลยนะครับ จับแบบไม่ต้องกดลงไปนะ ออกแรงแค่แตะเฉยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นดีไซน์ แล้วก็ล็อกเนี่ยมีล็อก stick ด้วยนะครับ อันนี้เพราะว่าตัวล็อกเนี่ยเป็นไทเทเนียมนะครับ ไทเทเนียมล็อก แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าเขาทำ steel insert มาด้านบน หรือว่าทำ contact เป็น ball bearing อะไรแบบ CRK หรือเปล่านะครับ แต่เท่าที่สัมผัสดูเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันบดกันอยู่นะครับ มันมีเสียงกึดๆอยู่เนาะ อันนี้ก็แก้ไขนะครับได้ด้วยการใช้ เป็น marker Sharpie นะครับ ระบายตรงบริเวณหัวล็อก หรือว่าใต้โคนใบมีดข้างล่างก็ได้นะ ระบายไว้นะครับ ข้างบน contact ตรงนี้ หรือไม่ก็ใช้กราไฟต์จากดินสอนะครับ ระบาย หรือว่าใช้น้ำมันหล่อลื่นบางอย่างนะครับ ได้ก็เพื่อนๆที่มีมีดลักษณะที่เป็น frame lock หรือ RIL เนี่ยลองใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ ส่วนจุดหมุนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็น ball bearing ไหมนะครับ จากการสัมผัสคิดว่าน่าจะไม่ใช่นะครับ น่าจะเป็นประเภท bronze washer หรือเป็น nylon washer ซึ่งก็ให้ความลื่นประมาณหนึ่งแต่ไม่ลื่นเท่า ball bearing แล้วก็ที่เขาไม่ใช้ ball bearing นะครับในมีด tactical บางรุ่นเนี่ยพอเขารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นมีด tactical กึ่งๆนะครับที่จะใช้งานเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นมีดที่ออกแบบมาให้เป็น utility หรืออย่างอื่น ถ้าเกิดมีทรายเข้าหรืออะไรเข้าเนี่ยมันอาจจะ เกิดปัญหาสร้างปัญหาให้กับผู้ใช้งานได้นะครับ ก็เลยออกแบบมาให้มีดเนี่ยมีลักษณะเป็น washer มากกว่านะครับ maintenance ง่ายกว่านะครับ แล้วก็ปัญหาก็น้อยกว่าด้วย สำหรับสเปคนะครับของมีดเล่มนี้นะครับ เท่าที่ผมมีข้อมูลเปิดมือซ้ายเหมือนจะง่ายกว่าด้วยนะ เพราะว่าไอตัว ของตัวล็อกเนี่ยมันไม่ไปกดโดนนะครับ คราวนี้เราลองมาดูสเปคคร่าวๆกันนะครับ ว่ามีดเล่มนี้มันจะมี รายละเอียดอะไรยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ใช้ Bohler M390 ซึ่งเป็นสแตนเลสที่มีค่าการต้านทานการเสียดสีสูงนะครับ สูงมากเลย มีการทนการกัดกร่อนสูง แล้วก็รักษาความคมหรือ edge retention ดีด้วยนะครับ เฟรมเป็นไทเทเนียมอลลอยนะครับทั้งฟากเลยนะครับ ก็ทำให้มีดเล่มนี้มีราคาสูงนะครับ8-9 พันถึงหมื่นนิดๆเลยนะครับผมลืมบอกราคาเดี๋ยวไปดูราคาใน description กับ pin comment ก็ได้นะ ในแรมเนี่ยรู้สึกจะประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับ 9,000 นิดๆ อะไรประมาณนี้นะครับ lamnia.com เนาะ ส่วน ด้ามฝั่งนี้ก็เป็น G10 ที่ผมแจ้งไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ น้ำหนักมีดทั้งเล่มเนี่ยอยู่ที่ 136 กรัมนะครับ ก็ประมาณไม่เกิน 4 ออนซ์นะครับ โดยประมาณ 4 ออนซ์นะประมาณนี้ความยาวทั้งหมดเมื่อกางออกมาแล้วอยู่ที่ 210มิลลิเมตรนะครับตั้งแต่ปลายจนถึงด้ามเลยเมื่อกางนะครับ แบบนี้ส่วนคมมีดอย่างเดียวอยู่ที่ 90 มม นะครับ หรือว่า 3.5 นิ้วนะครับ โดยประมาณ แล้วก็มีดเมื่อพับลักษณะนี้นะครับ เก็บเนี่ยอยู่ที่ 120 มม แล้วก็ความหนาของตัวสันมีดนะครับ ที่เมื่อกางออกมาแล้วแบบนี้นะครับ อยู่ที่ 3.5 มม นะครับ แล้วก็ผลิตในประเทศอิตาลีนะครับ นั่นเองครับผม นะข้อมูลก็โดยคร่าวๆนะครับไม่ใช่อยู่ 4.6 4.76 ออนซ์นะครับ น้ำหนักแก้ไข 4.76 ออนซ์135 136 กรัมนะครับ ใบมีดเนี่ยอยู่ที่ 3.75 นิ้วนะครับ ไม่ใช่ 3.5 แก้ไข นะครับ overall เอาใหม่นะ เอาใหม่ ยาวทั้งหมด 8.2 นิ้ว หรือว่า 20.82 เซนติเมตรนะครับ ก็คือ 21 นั่นแหละ ตีซะว่า 21 นะครับ แล้วก็ความยาวใบมีด 3.75 นิ้วนะครับ หรือว่า 9.5 เซนติเมตร น้ำหนัก 4.76 ออนซ์หรือว่า 135 กรัม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนจุดหมุนเนี่ย อันเนี้ย มันแจ้งไว้ในสเปคว่าเป็น IKBS ball bearing นะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันยังฝืดๆอยู่เพราะว่ามีดมันน่าจะยังใหม่อยู่มากนะครับ ลองกด เลื่อนดูแล้วมันก็ เนี่ยถ้าบีบมันจะไม่ออกเลยนะครับ ต้องจับระวังนะครับ แล้วก็ชูดออกแบบนี้ แต่เปิดก็ออกดีนะ จับดีมากๆเลยนะครับ รู้สึกแบบโห น่าทึ่ง น่าประหลาดใจมากเลยนะครับ feeling ดีมากเลย นี่คือ Bastinelli นะครับ Alpha 1 เป็น IKBS ที่ไม่ค่อยลื่นมากเพราะมันยังใหม่นะครับ แต่ว่าตัว D10 ก็ดีนะครับ เวลาหลุดแล้วก็ดีอยู่ แบบนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบมีดลักษณะยุทธวิธีแบบนี้ แล้วก็ชอบทรงใบมีดที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยก็น่าจะลอง หาซื้อกันมานะครับ ส่วนผมเองเนี่ย Tactical ไม่ค่อยเป็นแฟน Tactical เท่าไหร่นะ ผมชอบ Bushcraft Survival อะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ แล้วก็มีดเล่มนี้ก็ราคาค่อนข้างสูงด้วยนะ ผมเองก็มีงบจำกัด 320 US ดอลลาร์เลยนะ เล่มนี้นะครับ 8-9 พันอ่ะหมื่นนิด ๆ เลยนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ นี่คือ Bastinelli นะครับ Alpha 1 นะครับ โอเค ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ทุกคนที่ติดตามชม เดี๋ยวผมจะลองชั่งน้ำหนักก่อนจบคลิปให้ดูแล้วกันว่า บางที มันน้ำหนักมันอาจจะไม่ตรงกับสเปคเป๊ะๆนะครับ เพราะว่าตัวมีดเนี่ยแต่ละเล่มเนี่ยมันจะมีการผลิตการอะไรไม่เหมือนกัน เดี๋ยวรอนิ่งสักพักนะครับ แล้วลองดูเนาะ นี่นะครับ 134.74 กรัม ก็ 35 36 นะครับ 135 136 โดยประมาณนะ โดยประมาณ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชม ขอบคุณพี่มิสเตอร์เคเจ้าของมีดที่ส่งมีดเล่มนี้มาให้รีวิวนะครับ IKBS Ball Bearing นะ สรุปแล้วนะครับ โอเคนะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ HEBI RAIDEN out.